เอ้า มื้อนี้ครับ ผู้หมวดสิพาเล่นครับ เพื่อนรักที่รู้ใจครับ <laughs> เมียว่าเป็นเพื่อนนั่นนะก็เลยได้ตั้งชื่อว่าเป็นเพื่อนรักคือตุ้ยนุ้ยครับตุ้ยนุ้ย เอ้ย เอาเอา มือยืน เอ้ย <laughs> เก่งเก่งเก่งเอาไอ้ไอ้ อ่ะนี่แหละครับ ทาสผู้ซื่อสัตย์เนี่ยหมู่ผู้ซื่อสัตย์หักเข้าอีหลีครับอันนี้ บ่ตัวเป็นครับ จริงอกจริงใจบ่ขี้ตัวคือคนเด้นี่มา มันนักเจ้าของครับ มีหยังก็เฮ็ดพลาดเฮ็ดหยังเฮ็ดบัดเอาเอายืน เอา เอาทวนน่ะจะกด <laughs> เก่งไว้เก่งไว้เอาเอาคาบนี้กันเดี๋ยว คาบอันนี้เอาคาบได้ยังกินได้กินเขา เอ้ย เห็นไหมครับนี่นะเริ่มฝึกครับฝึกกล้ามเนื้อเขากล้ามเนื้อขาเอาใหม่รางวัลเอาพี่ไปเลยเอารางวัลมันเอา เอา หายออกก่อนดูดิ หายนี่ออก หายออกหายออก นะครับ เอาเอาให้รางวัลก่อนเอาได้เอาอันได้อีกให้มาเนี่ยเอา ขันขึ้นสูงนี่ได้ให้ก้อนนี้ เอา ขึ้นมาเอา เอา <laughs> ได้แล้วครับเอามาก่อนไหมนี่สำเร็จสำเร็จเอาดิปล่อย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  เอาเอาให้รางวัลรางวัล เขาครับรางวัลเขาไปกินเขา นี่นะครับ ฝึกกล้ามเนื้อขาหลังให้เขาเนี่ยจริงๆเอาอีกทันได้มานี่สูงก็เขา เอานี่เอานี่เอา <laughs> อย่าเศร้าคนห้ามเศร้าคนไหมเอาไหมเอาไหมเอา เร็ว เอาตัวนี้ เร็วเร็วเร็ว เอา ขึ้น เอาเอาเนี่ยได้แท้ได้แท้ น้ำหนักไหลครับน้ำหนักเขาไหล อ้าวขั้นขี่เกียนบัดนี้ เอาเอาไปพอพอพอเศร้ากันเอา โอ้ยเอาได้เอาโอ้ยเศร้าคนบัดนี้ไหม ห้ามเศร้าคนห้ามเศร้าคนผ่านในขี้นี่เอาไหม เอาให้รางวัลเออ อีก เอา เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเลือดได้ไปเดี๋ยวได้ไปเดี๋ยวนี้ ท่านคือหมาอย่างนี้ตัวนี้เอาเอาเอ้ยเอาโอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออเอานี่ยืนได้โดนยืนได้โดนไอ้นี่ อะ ต้องให้รางวัล เอาอีก อ่ะนี่กินมาแล้ว เอาอีกเออวันนี้วันนี้มาเนี่ย เอา เอา เอานี่ได้ได้นี่ได้ได้ให้เลย เร็วหนึ่ง อ่ะ เอาหนึ่ง เอาเอาอีกเลย เอาอีกเลยครับ เอาอย่ามาเนียมหนากันเมื่อไหร่ <laughs> เอามาได้มาได้อย่ามาคนตัวเด้อเอาคนมาตัวหมา <laughs> เอาไปเลย เอ้ยโอ้ยกินกินกินไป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 เอาเอาเอารางวัลรางวัล ไป ไหน ใครวะโอ้ยเอาข้อจะเนาะ เอามามา ไปไปเอา รางวัล บาทชิ้นสุดท้าย เอาไปเลยได้ชิ้นสุดท้ายเด้อ เยี่ยมปากกู เดี๋ยวเดี๋ยวอีกก้อนนี้อีกก้อนนี้เอามันเอา อันได้ให้เด้อ สูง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 เอาสูงสูงโดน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 โอ้ย น้ำก็อาบอยู่ เดี๋ยวมาถูสบู่จักเทื่อ เจ้าเอาไหม เอาขึ้นได้ได้เร็วๆพอพอพอ เอานี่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 รางวัลตัวนี้ นี่เด้อรางวัลเด้อเอาไปเลยเด้อปุ่นปุ่นปุ่นมามาเอา เอานี่นี่นี่อยากกินอันนี้ก็เสียให้แล้วมันต้องเอาอันนี้ให้ได้ให้ถึง เอา เอา เอ้ย <laughs> มาเลย เอาเอาเอาโอ้เดี๋ยวรางวัลเอากินกินกินครับโอ้ นี่เพื่อนรักสุดที่รักของผมครับนี่ รักกันยี่ดีนี่อยู่ไหนกันอยู่น้ำกัน ย่านว่าเปลี่ยนดีเลยกับว่าย่านเอา เอาบาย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 พอแล้วทีนี้พอบายบาย เอากินมันกินอ่าโอเค